สวัสดีครับอยู่กับผมนะ ADMINKAO นะครับ วันนี้นะ ADMINKAO จะมา ทำ rank map ใหม่นะครับผม rank map ใหม่กันทำ story แบบใหม่นะครับซึ่ง ADMINKAO ยังไม่ได้ทำเลยนะคนอื่นมันปั่นไปโห rank 10มันโคตรไวเลยวันหนึ่ง2 วัน rank 10ละ ปั่นยังไวเลยนะ ADMINKAO ยังเฉยๆนะครับ <laughs> มาวันนี้นะ ADMINKAO จะเลยจะมาทำอันนี้นะครับ ใครยังไม่ได้ทำก็ดูได้นะครับ
ทำดีกับเธอเท่าไร
ก็ ดู
เธอไม่เคยหันมาเลี้ยวแล
โอเค
ไม่เคยที่จะแยแส ไม่เคยที่จะสนใจ
มาเรามาดูเลยดีกว่าไปนี้ทำยังไงรับ quest มาแล้วครับ
ไม่เคยที่จะสงสาร
อย่างแรกนะเหมือนเดิมนะครับพิมพ์ชื่อแอดมิน
ไม่เคยที่จะเห็นใจ
พิมพ์ชื่อตัวละครที่เรารับ quest ไปนะ
ก็เรามันเป็นตัวร้าย ที่ไม่มีใครเขาอยากทำ ก็รู้ ว่าคงสู้เขาไม่ไหว
ครับพิมพ์เลยอ้าวไม่มีเหรอ
สุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ดี
อ้าวเมื่อเราหาไม่เจอนะครับผมเราต้องพิมพ์ชื่อ
ดังทศกัณฐ์ที่แพ้พระรามทุกที
map ไปนะครับ ยาซาริส
ให้ดีแค่ไหนก็ไม่ได้ใจ
อ้าวผิด
สี ดา ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา
นี่ครับพิมพ์ไปแล้วเราจะได้แมปมาแล้ว
แล้วเหตุใดเล่าจึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ
ไม่บอกนะว่ามันไม่มีอะไรเลย
ทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอ
เน็ตมันช้าหรือไง
หันมาเจอหันมาจ้องมองและลองสนใจ
เฮ้ยไม่มีเหรอเนี่ย
และตอนสุดท้ายกูคงต้องตายในตอนจบ ไม่มีใครคบ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครสนใจ ถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุด
โอเคคุยกับ เรียบร้อยมันแค่คุยกันนะ
หัวใจ อยากให้รู้ไว้ ถึงฉันจะร้ายแต่ก็รักเธอ
ต่อไปก็โดยการ จะไปที่ Falcon Area
สุดท้าย
ไปที่พื้นที่ Falcon
ก็เป็นอย่างนี
Falcon อ้ยู่ไหนวะเนี่ย
สักกี่ทีก็แพ
ตัวไหนวะ Falcon มันอยู่ไหน
้เรื่อยมา สุดท้า
โอเคเจอแล้ว
ยต้องจมอยู่กับน้ำตาความเฉยชาและความเสียใจ
Falcon Area ต้องเดินสุดแล้วมั้งเนี่ย ไอ้วิกิไม่ลงเหรองงแป๊บ อ้าวเออสองเซตเลยเนี่ย อ้าวแล้วไงวิกิไม่ลงอ่ะต้องเล่นด้วยตัวเองแล้วครับเนี่ย เป็นยาก มาไม่กลัวไม่กลัว ไม่ใช่ไม่กลัวหรอกมันทำงานใช่ไหม
ก็ รู้ ว่าคงสู้เขาไม่ไหว
อะไรอ่ะ การอะไร
สุดท้าย
ยูเซอร์
ก็พ่ายแพ้อยู่ด
เหรอตีมันแน่
ี
อ๋อตีเนี่ย
กับ ทศกัณฐ์ ที่แพ้พระรามท
ตีแม่งหมดเลยตัว
ุกทีให้ดีแค่ไหน
ได้ปะวะทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
ก็ไม่ได้ใจ
อ๋อตีหุ่นนกฟินิกซ์นี่หว่า
สี ดา
อ๋อมันตีสองตัว
ถึงก
ตีได้หมดูแหละ
จะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา
ได้หมดหมดแหละตัวนั้น
แล้วเหตุใดเล่า
ตัวนี้ก็ตีได้ ตีได้หมดทุกตัวเลยครับ
จึงเป็นตัวเราที่แพ้เสมอ
ขึ้นนะ
ทุกอย่างทุกการกระทำเพียงหวังให้เธอ
ตีได้มัน ตีไม่ได้ใช่ไหม มันเรดดอปมันไม่ได้ 100%
หันมาเจอหันมาจ้องมองและลองสนใจ
อ้าว
และตอนสุดท้ายกูคงต้องตายในตอนจบ
เรียบร้อย
ไม่มีใครคบ
ตามกรรม
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจ
ลองเฟซเลยครับ
ถึงกูจะร้ายแต่ก็รักเธอจนสุดหัวใจ
เวนอมคี น่าจะ เวนอม
อยากให้รู้ไว้
เวนอมอยู่ไหนเวนอม
ถึงฉันจะร้ายแต่ก็รักเธอ
นี่เวนอม6ตัว คือตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวเป็นตัวนี้หรือเปล่า นั่นแหละตัวนั้น ค้างตัว
รักภักดีพี่ชายยอมถวายชีวา ออกหน้าสู่ยักษาปกป้องสีดาให้ปลอดภัย ถึงตัวต้องตายอีกสักกี่หน จะทนเพื่อเธอซื่อสัตย์ภักดีอย่างนี้เสมอ ตลอดไป ได้เพียงมองพี่ราน อยู่เคียงคู่น้องสี ดาส่วนฉันเววาไม่มีเธอมาเคียงข้างกายไม่ไม้ปองน้องสีดาก็รักพี่มีมากกว่าจึงยอมหลีกทางเป็นคนเคียงข้างของพวกเธอ รักภักดีสีดา ประดุจดังพระมารดาก้มมองเพียงเท้าไม่กล้าสบตาอยู่เรื่อยไป อุระมิลาแม่ยอดดวงใจ เจ้าจงนิทราตัวพี่ตื่นตัวตลอดเวลาปกป้องภัย ได้เพียงมองพี่รามอยู่เคียงคู่น้องสี ดาส่วนฉันเววาไม่มีเธอมาเคียงข้างกายไม่ปองน้องสีดาก็รักพี่มีมากกว่าจึงยอมหลีกทางเป็นคนเคียงข้างของพวกเธอได้เพียงมองพี่รามอยู่เคียงคู่น้องสีดา ไม่ปองน้องสีดา จึงยอมหลีกทางเป็นคนเคียงข้างของพวกเธอไม่ปองน้องสีดาก็รักพี่มีมากกว่าปกป้องรักษาเป็นคนเคียงข้างที่รักเธอ ตัวฉันพระลักษณ์ผู้เสียสละของพวกเธอ
เรา rank 3แล้วโอ้โห แต่เริ่มเมือนนะครับถ้าทำ story ก็จะขึ้นประมาณ rank 6ถึง rank 7เลยนะครับ ก็ จะขึ้นไวนะครับ ถ้าไม่ทำก็
ต่อให้มึงทำดีเท่าไรเขาก็ไม่สนใจเลี้ยวแล
เราต้องเริ่มจาก 1 แล้วขึ้นไป rank 10แต่ว่า rank 10 แต่ว่า
เพราะมึงมันคนตอแหล
มันคือแบบมันจะไม่ได้อะไรเลย
เพราะมึงตัวจัน
ต้องลง story คือไม่ได้เลยว่างเปล่า
ไร ไม่เคยคิดจะสงสาร
นะครับ ถามว่าดีไหมนะครับถ้าทำแบบว่า
ไม่มีใครเห็นใจ
ทำแบบนี้ครับทำ story ไปเรื่อยๆแล้วเก็บ
สมควรที่เป็นตัวร้าย
rank ไปเรื่อยๆหรือว่า
ไม่มีใครเขาอยากจะมึงรู้
จะทำ นั่นแหละหรือว่าจะ
ว่าคงสู้กูไม่ไหว
แบบเริ่มเข้า
สุดท้ายก็พ่ายแพ้อยู่ด
rank 10 เลยเอาคลาสเลยอะไรอย่างนี้
ี
ก็ถ้าสำหรับคนที่อยากได้คลาสไวๆนะครับก็ทำ
ดัง หนุมานที่เหยียบหัวยักษ์ทุกทีมือมากแค่ไหน
1 ถึง 10 เลยก็ได้นะครับ ผมว่าน่าจะไวกว่านะ
ก็ไม่ได้ใช้สักวั
เราไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลย
น
ถ้าทำ quest มันจะมี quest แบบ
ถึงมึงจะร้ายมึงก็รักไม่ได้หรอกนะ
500 900อย่างเงี้ย ซึ่งมันทำเพิ่มไวใหม่
เพราะนางสีดาเป็นลูกของมึงมึงโง่ไปไหน
แต่ ส่วนมากจะเป็นของใหม่ๆนะครับของเก่าๆก็จะเป็น 300 500 500นี่ถือว่าเยอะละไม่มี 900มาหรอกที่เห็นนี้หรอกครับ
ทุกอย่างทุกการกระทำมันสมแพ้ใจ ไม่มีใครใครที่จะได้ใช้จากหนุมานและตอนสุดท้ายมึงคงต้องตายในตอนจบ อย่ามาคิดรบจะกลายเป็นศพไม่มีใครสนใจถึงมึงจะมีมืออยู่10 มือก็สู้ไม่ไหว อยากให้รู้ไว้ไอ้ตัวร้ายๆไม่เคยตายดี
แม้เธอจะมองข้ามความรักของฉันไป แม้เธอมีใครมากมายอีกหลา
อ๋อตีพวกหมาใช่ไหม
ยคน
นกสุนัขจะขึ้น
ฉันยังคงคอยให้เธอมองเห็นในหัวใจ
ขนาดตีมันไม่ขึ้นเลย
ไม่เคยมีใครคงมีแต่เธอเสมอมา และยังจะเฝ้าห่วงใย
Stone Crusher นะครับ
ใคร
ใช้เลยดิ
จะว่าอย่างไร
ตีเดี๋ยวตี
แต่ฉัน
อ๋อตีหมู่ไอ้ตีเดียวนี่หว่า
ยังเข้าใจ
เอาละออกครับ
จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ
เอา บาร์เดนเดอร์ละ
อยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไป ไม่มีวันจะหนีไปไหน อยู่ดูแลไม่ห่างไกล
โอเคตีมาครับโอเคก็จบละ
จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ
แบบเรียบร้อยครับ
อยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไป
ตี
อยู่คู่พยัญชนะไทยยอยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่
พอ อ๋อ 12 นาทีแล้วอ่ะ
กับนางมณฑา
คลิปยาวไปไหนเนี่ย อ๋อ spear ช้าง ก็คือเหมือนเดิมครับผมสุด map นะครับ ผมรู้ว่าสุด map มันมี spear วะอาวุธ
แม้เพียงในใจ
spear วางอยู่อ่ะ
เศษเสี้ยวของวินาที
spear ช้างก็น่าจะเอา อาวุธมา อ๋อ
ให้เธอมีฉัน
เปลี่ยนอาวุธ
ติดอยู่ในใจก็พอ
นี่วางถุงวางของ
และ ยังจะเฝ้าห่วงใย ใครจะว่าอย่างไร แต่ฉัน ยังเข้าใจ จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ อยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไป ไม่มีวันจะหนีไปไหน อยู่ดูแลไม่ห่างไกล จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ อยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไป อยู่คู่พยัญชนะไทยยอยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่
โอเคก็ ไปนะครับ อ้าวยังเหรอ
กับนางมณฑา
มี quest หนึ่ง มี quest หนึ่ง quest อ๋อคือเราต้องไปเอานั้น ง่ายครับผมไม่ได้ยากยุ่งยากอะไรมากมาย ไป เดี๋ยวก็จะทำเป็น2 part นะครับเพื่อความ รวดเร็วนะครับ ขอทำก็จะทำเป็น2 part นะครับ part แรกนี้จะเอาแค่ ชิ้นสุดแค่ครึ่งทางนะครับ
และ ยังจะเฝ้าห่วงใย
มันมี 4ช่องใช่ไหม ก็จะทำ2 ช่องก่อน
ใคร จะว่าอย่างไร
แล้ว2ช่องหลังที่ตามมานะครับ
แต่ฉัน
พอทำหมดเลยเดี๋ยว
ยังเข้าใจ
มันไม่ไหว
จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ อยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไป ไม่มีวันจะหนีไปไหน
แล้วก็
อยู่ดูแลไม่ห่างไกล
มาเข้าสอนใหม่ได้แล้วนะ
จะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ อยู่เคียงข้างเธอเรื่อยไป
โอเคก็ จบ part แรกไปเท่านี้นะครับ
อยู่คู่พยัญชนะไทย
สวัสดีครับผม
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้และกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม